อยู่กับเจ้า vigo คันนี้เป็น สี่ ประตู รถเนี่ยมีอ c เซสซอรี่รอบคัน มี side rail มีกันชนหน้าเปียก กันชนหลังเปียก แล้วก็มีตัว ในส่วนของรั้วคอกครึ่ง คันนี้ใช้งานหนักลูกค้าเนี่ยของเดิมมายก สอง มาแล้ว ช่วงล่างเต็มระบบนะครับ ปีกนก ดอกเพลา สปริงอะไรต่างๆ ครบหมดแล้วครับบอกว่าอยากได้คันเดิมที่มันไม่ใช่คันเดิมเป็นยังไงนะครับ ก็คือคันนี้เนี่ย จัดสเต็ปใหม่ก็คือเป็นสเต็ปยก หก นิ้ว ใช้ชุดยกยูนิคอร์นโช้คช่วงล่างจัดใหม่หมดเลย ในส่วนของเรื่องแม็กยางเนี่ยยกสูงขึ้นมาประมาณ หก นิ้วเนี่ยจัดแม็กยางใหม่ด้วย ตัวแม็กเนี่ยเป็น เบลเล่ลบสามสิบขอบ สิบหก ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ กว้างกว้าง สิบ รัดเข้ากับยางเป็นเหลงลิงหลง เอ็ม ที สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ แล้วก็ในของชุดช่วงล่างเนี่ยใช้เป็น Profender นะครับโช้คหน้าโช้คหลังโช้คหน้าเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า โช้คหลังเป็นบายพาสเป็นสเปคยก หก ในส่วนของเรื่องชุดยกนะครับ ก็ใช้เป็นยก หก ของยูนิคอร์นก็เป็นของอาร์ปอสนะครับ แล้วก็ คันนี้มีเพิ่มขึ้นมามี snorkel นะครับ มีถ่ายของเหลวทั้งระบบนะครับ มีในส่วนของเรื่องกันแข้งที่เป็นฮัมเมอร์ชิ้นหน้าด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับรถประมาณนี้เดี๋ยวเก็บช่วงล่างด้วยนะครับ เต็มระบบในเรื่องของเบรกในเรื่องของลูกหมากต่างๆ เก็บให้หมดทั้งคันเดี๋ยวติดตามชมกันว่าเจ้าคันนี้จะไปได้สุดสักแค่ไหน ติดตามชมกันครับผม